สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับลาวสตาร์นี่ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะมีให้ชมทุกๆวัน ทุกๆวันนะครับ ออกเวลาบ่ายสามโมงนะครับบ่ายสามโมง สี่สิบห้านะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้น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 กันเท่านั้นนะครับเพื่อความบันเทิงนะก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับส่วนใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดส่งสติ๊กเกอร์ไปให้อาจารย์ด้วยก็ได้นะครับอาจารย์จะตอบกลับนะมันจะได้เชื่อมต่อกันนะครับจะได้เห็นกันทุกวันทุกวันนะครับประมาณนี้นะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับตามนี้นะครับ อ่ะเราก็มาชมกันเลยชมกันเลยนะครับวันนี้ มีอะไรบ้างเด่นนะครับเด่นนะ วันนี้จะไม่เอารายละเอียดเยอะนะครับเพราะว่ามันจะเหมือนกับเลขเยอะนะเดี๋ยวเอาแบบคร่าวๆนะครับ เด่นนะครับเด่นนะ สามสี่ห้านะครับ เน้นที่อืม <coughs> สามนะครับ กับสี่นะครับลองห้านะอ่าสามสี่ห้าครับ เอาจับคู่เลยคราวนี้อ่า สาม เก้า นะครับสามเก้านะครับ สี่เก้านะครับ สามศูนย์นะครับ สี่ศูนย์นะครับ สามหนึ่งนะครับ สี่หนึ่งนะครับ สามสองนะครับ สี่สองนะครับตามนี้นะเป็นชุดวินนะครับวินวินมีไหมวิน วิน วินเอาไว้ก่อนเนาะเออไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับตามนี้นะครับ เด่นนะครับ เน้นที่ สามนะครับ กับสี่นะครับ รองห้านะอ่าครับตามนี้เลยนะครับ สามสี่ห้านะครับ เราก็มาดูที่ขาย วิเคราะห์สามสี่ห้านะครับเน้นที่สามกับสี่นะครับรองห้านะ ขอฟันธงที่สามนะครับอืม คราวนี้สามอะไรคราวนี้ขอเลือกนะครับขอฟันธงนะ สามศูนย์สี่ศูนย์สามหนึ่งสี่หนึ่งเด่นนะครับที่เหลือนอกนั้นเป็นตัวรองนะครับอืมสำหรับ สำหรับอืม สายรูดนะคราวนี้นะ สายรูดก็รูดที่สามนะครับ รองสี่นะครับ สี่ครับตัวรองอีกตัวก็คือห้านะ อืม ห้านะครับสามสี่ห้านะครับ ตามนี้เลยครับสามสี่ห้านะครับ อืมครับ เน้นที่ลูดกับวิ่งเท่านั้นนะครับ <coughs> โอเคครับ ลูดนะลูดนะครับ กับวิ่งนะครับอืมวิ่งนะครับตามนี้เลยนะครับ ครับตามนี้ สามกับสี่ฟันธงที่สามแล้วกันนะครับชอบสามนะใครชอบเลขสี่ก็จัดไปใครชอบห้าก็จัดไปนะครับลูดนะครับ ลูดนะ ลูดนะครับลูดนะครับส่วนวิ่งใครชอบก็จัดไปนะครับส่วนชุดเจาะก็สามศูนย์สี่ศูนย์สามหนึ่งสี่หนึ่งที่เหลือคือตัวรองนะครับ สามกับสี่นะครับตามนี้เลย ลาวสตาร์ออกทุกๆวันบ่ายสามโมงสี่สิบห้านะครับ เอาจดไป capture หน้าจอไปเดี๋ยวให้เวลานะครับให้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับ ผ่านไปแล้ว สิบห้านาที ผ่านไปแล้ว สามสิบนาทีเรื่องเหลืออีกสามสิบนาทีนะครับ อ่าเดี๋ยวจะท่องคาถาให้นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ ใครที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับอย่าลืมกดถูกใจนะครับอย่าลืมกดถูกใจนะครับ ใครกดทั้งสองอย่างแล้วก็อย่าลืมกดส่งสติกเกอร์ไปให้นะครับอย่าลืมส่งสติกเกอร์ส่งไปให้นะครับเป็นคาถาที่วิเศษนะครับ ใครทำตามนี้รวยรวยอย่างเดียวนะครับอืมพอเลขมาเด้งๆเลยนะบนล่างบนล่าง มันนี่มันนี่ไหลเข้ามาเทมานะครับตามนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับสาธุสาธุนะครับ ขอให้ทุกท่าน ปฏิบัติตามแล้วก็ <coughs> โชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับตามนี้นะอ่าครับตามนี้เลยขอขอบพระคุณมากๆนะครับโชคดีครับ